ครับผมสวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Forza สามห้าศูนย์นะฮะมาทำการติดตั้งกระจกพับไฟฟ้า Forza สามห้าศูนย์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันห้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ อันดับแรกเลยดูของกระจกก่อน นะฮะกระจก นะ อันนี้ติดเครื่องแล้วนะฮะ อ่าไอตัวนี้ก็มีการปรับปรุงแก้ไขเรื่องของการสั่นไหวนะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ ด้านหน้าชมด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้า อ่าด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ลูกค้าทำ Kevlar มาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพับกันนะครับ แค่กดปุ่ม นะฮะ อ่าหุบเข้า กางออก แล้วก็ปิดทุกกุญแจ นะฮะกระจกเขาก็จะมีการอ่า หุบเข้าแบบ auto หรือไม่อยากให้ auto ก็แค่กดปุ่ม อย่างเดียวนะฮะตัวนี้นะครับ นะครับ เมื่อเราปิดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกล่อง control มอเตอร์เขาจะตัดการทำงานเป็นศูนย์โวลต์ทันทีนะครับ เมื่อตัดการทำงานเป็นศูนย์โวลต์ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้มือ ง้างออกได้นะครับ นะฮะง้างออกได้อย่างนี้ เดี๋ยวให้เจ้าของเขาง้างแล้วกัน มา ง้างให้พี่ดูหน่อย อ่า โอเค ออกแรงเยอะไหม
นิ่มเลยครับ
นิ่มไหม
นิ่ม
อ่านิ่มอ่ะปิดพับเข้าครับ อ่าคราวนี้ให้เจ้าของรถไปเปิดสกุญแจดูเอาดูที่ว่า มันนิ่มไหม อ่ะ นะครับ อ่า ให้เจ้าของรถเขาเล่นแล้วก็ มุด นะนะครับ แล้วก็กางออก อ่า แล้วก็สตาร์ทรถให้ผมดูหน่อยอ่า อ่าสตาร์ทรถเลย อ่าฮะ เป็นไงบ้างครับ กระจกฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โอเคไหม โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวยังไงก็ปรับเอาเนาะ อ่า คราวนี้ก็เหลือแต่หุบเข้าหุบออก อ่า คราวนี้เราก็สามารถปรับได้อะไรได้นะครับ คราวนี้ก็ หุบให้พี่ดูหน่อย อ่า อันนี้คือสตาร์ทรถอยู่นะครับ หุบ อ่ากางออก โอเค แล้วก็พับเข้า อ่ากางออกอีกทีนึง อ่า test เล่นไปเลยในตัวนะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจ นะฮะ ปิดสวิตช์กุญแจ นะครับกระจกเขาก็จะมีการพับเก็บแบบ auto หรือไม่อยากให้พับเก็บ auto เราก็แค่กดปุ่มปุ่มเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เมื่อ รีเลย์ตัดการทำงานปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้มือพับเก็บได้เลย นะฮะรอแป๊บหนึ่ง อ่า เรียบร้อย คราวนี้ก็ผมง้างก่อนคนแรกนี่แล้วให้เจ้าของง้างอีกทีนึง <laughs> เป็นไงฮะ พับเข้าเลย เออ เป็นไงฮะ
ไม่ต้องออกแรงเยอะเหมือนของเดิมเลยครับ
เหมือนของเดิมอ่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะพับเข้าอีกข้างหนึ่งนะฮะ เป็นไงฮะ โอเคเนาะ
ครับนิ่มเลยครับ smooth เลยครับ
อ่า สมบูรณ์แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันห้านะครับ มีการปรับปรุงแก้ไขอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่ผมเคร่งเครียดมา สามสี่ วันเนี่ย ไม่ไม่ใช่อะไรนะ ผมพยายามหาจุดบอดต่างๆ ผมทำตรงนี้ไม่ดี ทำตรงนี้ไม่ดี ผมพยายามแก้ไขแก้ไขจนมาคันนี้นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นคันแรกที่ผมได้มีการอัปเกรดอะไรใหม่ๆเข้าไปข้างในนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงใครสนใจนะครับ ก็ทักทางแชททางพี่มานะครับ หรือไม่ก็ส่งข้อความโทรหาพี่มาแล้วกันนะครับ โอเคครับ